บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 651,352 ล้านบาท ตัวย่อ ADVANC ลักษณะการประกอบธุรกิจอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ให้บริการสื่อสารโทรคมนาคม โดยรวมถึงธุรกิจให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และธุรกิจดิจิทัลเซอร์วิส โดย Key Performance Ratio ของ Advance นะครับ มี ROE ที่ 32.27% DE อยู่ที่ 2.75 เท่า ค่าเบต้า 0.57 และอัตราปันผลเฉลี่ย 5 ปี 3.71% ผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกมีรายได้ 91,487 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1% รายได้รวมเพิ่มขึ้นจากรายได้จากการให้บริการและการให้เช่าอุปกรณ์ที่เป็นรายได้หลัก สัดส่วนที่ 80% ของรายได้รวม ปรับเพิ่มขึ้น 2% มาอยู่ที่ 74,100 ล้านบาท จากทั้งรายได้ธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่ รายได้ธุรกิจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ และรายได้จากการให้บริการอื่น ๆ ที่เพิ่มขึ้น ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยที่ขยายตัวจากภาคการท่องเที่ยว และการบริโภคภายในประเทศ แต่ในส่วนรายได้จากการขายอุปกรณ์และซิมนะครับที่มีสัดส่วนที่ 20%ของรายได้รวมเนี่ยปรับลดลงมา 4%มาอยู่ที่ 17,385 ล้านบาท เนื่องจากไม่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่จากค่ายหลักเปิดตัว รวมถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคนะครับที่ฟื้นตัวช้า โดยกำไรสุทธิรอบนี้อยู่ที่ 13,937 ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นมา 10%สาเหตุที่กำไรสุทธิมีอัตราเพิ่มขึ้น มากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากข้อแรก บริษัทสามารถบริหารจัดการต้นทุนขายและบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยใกล้เคียงกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ 33% ข้อที่ 2 บริษัทสามารถควบคุมต้นทุนในการจัดจำหน่ายนะครับ รวมทั้งค่าใช้จ่ายบริหารลดลง สวนทางกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ความสามารถในการทำกำไรปรับตัวดีขึ้น ข้อที่ 3 แม้รอบนี้บริษัทจะยังมีผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ 310 ล้านบาทนะครับ แต่ถือว่าขาดทุนลดลง 67%หรือขาดทุนลดลงราว 625 ล้านบาท ข้อที่ 4 ต้นทุนทางการเงินลดลง 2%หรือลดลงราว 60 ล้านบาท แม้รอบนี้บริษัทจะมีรายได้อื่นๆ ลดลง 54%หรือลดลงราว 266 ล้านบาท หลักๆ เกิดจากรายได้ทางการเงินนะครับ และรายได้อื่นๆ ที่ลดลง และยังมีกำไรจากการวัดมูลค่ายุติธรรม ของตราสารอนุพันธ์ลดลง 30%หรือลดลงราว 163 ล้านบาทก็ตาม ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นในรอบนี้อยู่ที่ 4.69 บาทต่อหุ้น ข้อมูลการจ่ายปันผลนโยบายเงินปันผลจะจ่ายจากเงินปันผลส่วนใหญ่นะครับที่ได้รับจากบริษัทร่วมและบริษัทย่อย โดยจากข้อมูลการจ่ายปันผล 6 ปีย้อนหลังนะครับ Advance เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจ่ายปีละ 2 ครั้งนะครับ ซึ่งในปี 6 นะครับจ่ายครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับจ่ายที่ 4.24 บาทต่อหุ้น และล่าสุดครั้งที่ 2 นะครับจ่ายไปเมื่อ 5 กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับจ่ายที่ 4 บาทต่อหุ้น ซึ่งถ้าเรารวม 2 ครั้งของปี 66 เนี่ยจะเท่ากับ 8.24 บาทต่อหุ้นนะครับซึ่งมากกว่าปีที่แล้วที่รวม 2 ครั้งเนี่ยเท่ากับ 7.69 บาทต่อหุ้น ต่อมานะครับอัตราปันผลในรอบ 5 ปีสูงสุดที่เคยจ่ายนะครับอยู่ที่ 4.17% ในปี 63 ต่ำสุด 3.01% ในปี 64 โดยมีอัตราปันผลเฉลี่ย 5 ปี 3.71% นะครับสูงกว่าอัตราปันผลปัจจุบันที่อยู่ที่ 3.53% ต่อมานะครับราคาปิดเมื่อสิ้นปี 65 Advance ปิดที่ 195 บาท ปรับตัวลดลง 15.2% นะครับเมื่อเทียบกับในรอบปี 65 นะครับและถ้าเราไปดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น Advance นะครับตั้งแต่ต้นปี 65 จะเห็นได้ว่าช่วงไตรมาสแรกนะครับราคาหุ้นมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจนไปทำจุดสูงสุดได้นะครับที่ประมาณ 242 บาท ช่วงกุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว แต่หลังจากนั้นนะครับตลอดทั้งปีไตรมาส 3 ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นะครับราคาหุ้นก็มีแนวโน้มปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับจนมาแตะจุดต่ำสุดที่ประมาณ 181 บาทนะครับในช่วงตุลาคมปีที่แล้ว และหลังจากเข้าสู่ช่วงปี 2566 ราคาหุ้นก็กลับมีแนวโน้มมาฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งนะครับอย่างต่อเนื่องเลย และเมื่อเรามาดูราคาปิดล่าสุดนะครับวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานี้ปิดที่ 219 บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 12.3% นะครับเมื่อเทียบกับสิ้นปี 65 PE อยู่ที่ 23.8 เท่า PB อยู่ที่ 7.5 เท่า อัตราปันผล 3.53%